คุณหมออธิบายกับที่บ้านว่ายังไงฮะว่าที่อยากจะอยู่เนี่ยเพราะ
ก็คือทำงานที่นี่ ต้องยอมรับว่าทำงานที่นี่มา8 ปีเนี่ยค่ะมีความสุขก็คือ
อืม อืม
ชุมชนที่นี่ค่อนข้างที่จะให้ความร่วมมือดีมากแล้วก็ไม่แน่ใจว่าถ้าไปอยู่ที่อื่นเนี่ยจะ
ครับ
โอเคหมายถึงว่าสามารถที่จะร่วมงานแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้เหมือนที่นี่หรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
โรงพยาบาลที่นี่เนี่ยตามข้อมูลคือปัจจุบันมีหมอ 7ท่าน
ค่ะ กำลังจะได้มาอีกหนึ่งเป็น8
ดูแล เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเขาเรียกเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กกลางใหญ่
ค่ะ ชุมชนขนาดกลางค่ะ
ขนาดกลางนะครับ
ค่ะ
เคยรับมือกับวิกฤตเวลามีเรื่องวางระเบิดเรื่องลอบยิงเคยไหมฮะที่นี่เคยรับมือไหมฮะ ที่หนัก
ก็มีอะค่ะแต่ว่าคือข้อดีของที่โรงพยาบาลก็คือแพทย์ส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านพักค่ะ
ๆอยู่ใกล้กัน
อยู่ในบ้านพักในโรงพยาบาลถ้าหากว่ากรณีมีระเบิด
ครับ
หลายหลายคนเจ็บหลายคนก็จะลงมาหมดแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็พยาบาลเราสามารถที่จะเรียก ลงมาหมดได้เลยค่ะ
ครับพร้อมทำงานนอนอยู่ต้องปลุกตื่นกันเลย
พร้อม ค่ะก็ต้องลงมาค่ะ
ครับ มีครั้งไหนที่คุณหมอเคยเจอแล้วหนักสุดประเภทโอ้โหคนไข้มากันเต็มเลยนะต้องลงมาพร้อมทุกคนหมอทุกคนต้องตื่นต้องมาทำงาน
ก็มี ปี 2549 ค่ะที่มีระเบิดแล้วก็ยิงพร้อมกัน2เหตุการณ์ในระยะเวลาต่างกันประมาณไม่เกิน5นาทีค่ะแต่วันนั้นเผอิญโชคดีที่โรงพยาบาลมีการประชุมใหญ่แล้วมีแพทย์ทุกโรงพยาบาลมาอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี
อืม ครับ ครับเป็นจังหวะพอดีเลย
ก็ผู้ป่วยใช่ค่ะผู้ป่วยประมาณ 15-20 คนแพทย์ก็ประมาณนั้นนะคะก็1 ต่อ
อืม
1ก็ดูแลได้พอดีค่ะ
อ๋อรับมือเป็นคนๆเลย
พยาบาลรถส่งต่อพยาบาลก็สามารถที่จะดึงจากโรงพยาบาลใกล้เคียงมาช่วยเหลือกันได้เป็นเครือข่ายค่ะ
ครับครับตอนนั้นเขาโดนอะไรกันมาฮะโดนระเบิดโดนถูกยิงหรืออะไรฮะ
โดนยิงด้วยค่ะแล้วก็โดนระเบิดด้วยค่ะ
อืม อืมมีปัญหาเรื่อง
มี 2เหตุการณ์ค่ะ
เลือดไหมฮะคุณหมอ
อ๋อเลือดที่เราจะมีการ spare ไว้อยู่แล้วค่ะก็คือมีการ
ครับ
spare เลือดทุกกรุ๊ปไว้อยู่แล้วในแต่ละวันนะคะ
ครับตามที่เราตรวจสอบคุยกับคุณหมอก่อนเข้ารายการคุณหมอบอกว่าตอนมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนี่ย ไม่รู้ไม่มีความรู้ด้านบริหารเลย ไม่เคยบริหารโรงพยาบาลแบบนี้มาก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไปทำมากลายเป็นได้รางวัลนักบริหารซะด้วย
ค่ะ
อันนี้เรียนรู้จากอะไรฮะ
คือตอนจบมาใหม่ๆก็ได้รับความไว้วางใจนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเล็กก่อนนะคะ
ครับ
โรงพยาบาลยะหลิ่งจังหวัดปัตตานีค่ะแล้วก็ พอมาเป็นโรงพยาบาลใหญ่ขึ้นส่วนใหญ่ก็อาศัยศึกษาเองแล้วก็ ผู้บังคับบัญชาค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่
ครับ
มีความรู้ความสามารถ
ครับ
ก็ เป็นที่ปรึกษาแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่ดิฉันคิดว่าโชคดีมากก็คือผู้บังคับบัญชา
ครับ
ไม่ว่าระดับจังหวัดในกระทรวงเนี่ยค่ะก็คือเป็นแบบอย่างและตัวอย่างที่ดีแล้วก็
ครับ
คอยให้คำแนะนำช่วยเหลือค่ะ
ครับ ครับนี่ผมถามจากหัวใจนะครับผมก็สัมภาษณ์คุณหมอหลายท่านโรงพยาบาลเอกชนก็ต้องยอมรับตรงๆในวงการหมอมีปัญหาสมองไหล คือมีการดึงตัวแพทย์เก่งๆมีชื่อเสียง ไปบริหารโรงพยาบาลเอกชนไปปฏิบัติหน้าที่โรงพยาบาลเอกชนหมอหลายท่านก็ไปก็ได้เหตุผลส่วนตัวแตกต่างกันไปของคุณหมอมีโดนอย่างนี้ไหมฮะ มีถูกเชิญไหมคุณหมอมาโรงพยาบาลเอกชนเถอะ
อ๋อมีก็มี มีค่ะ
อืม
ก็มีโรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลศูนย์ ก็เคย
ฮะ
ถามมาแล้วก็อาจจะอีกสายหนึ่งก็คือสายด้านบริหารนะคะแต่ว่าคิดว่าตัวเองเองความเหมาะสมต้องดูความเหมาะสมแล้วก็
ครับ
ความชอบด้วยอะค่ะ
ครับ
ว่าจะชอบด้านไหนแต่คิดว่าตัวเองน่าจะเหมาะสมด้านนี้มากกว่า
ครับ ครับ
ก็เลยปฏิเสธไปอะค่ะ
ไปโรงพยาบาลเอกชนตั้งตัวได้เงินดีนะฮะ เคยคุยกับหมอหลายท่านเนี่ยหนี้สินเดิมอะไรเดิมเนี่ยเคลียร์หมดแล้วสร้างบ้านสร้างช่องได้ด้วยเนี่ย
ค่ะ
หมอไม่คิดเรื่องนี้เหรอฮะ
ก็
เวลาเอกชนเขาเสนองามพอสมควร
มันอยู่ที่ความพอค่ะเพราะว่าคิดว่าตอนนี้ค่าตอบแทนกับเงินเดือนที่ได้รับนี่มันก็ค่อนข้างที่จะสูงมากแล้วค่ะ
อืม อืม อืมคุณหมอมองอย่างนี้แต่ถ้าเป็นเอกชนเขาบอกสูงกว่านี้อีกหลายเท่าเลย
ค่ะ ก็ทุกวันนี้ก็คือเชื่อว่าแพทย์หลายๆท่านที่อยู่เนี่ยค่ะก็คงไม่ค่อยมีเวลาไปใช้เงินนะคะ
อืม <laughs> มันไม่มีอะไรฮะมันไม่มีเมเจอร์ซีนีเพล็กไม่มีเซ็นทรัลไม่มีโรบินสัน
ก็คือมันเยอะแล้วค่ะ ใช่ ใช่คือถ้าอยู่ในเมืองอาจจะได้รับความสะดวกสบายแต่ว่าในชนบทมันก็จะมีเสน่ห์ของชนบทอีกแบบหนึ่งซึ่ง
อืม ครับ
เราอาจจะไม่ต้องสูญเสียเงินทองไปซื้อค่ะ
ครับฉันแค่นี้เพียงพอพระเจ้าอยู่หัวท่านมีพระราชดำรัสบอกพอ
พอแล้วค่ะ
พอเป็นถูกไหมฮะโอ้โหนี่ฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือหัวใจหมอจริงๆเป็นหัวใจที่ทำเพื่อประชาชนคนไทยแล้วก็ไม่ทิ้งคนยากลำบากแม้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่อันตรายนะครับปรัชญาชีวิตของคุณหมอ ตั้งเป้าหมายปรัชญาชีวิตในการทำงานก็คือ
ในการทำงาน ก็คือถ้าอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยค่ะก็อยากจะพัฒนาแล้วก็เห็นที่นั่นเจริญที่สุด
ครับ นี่คือตั้งมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลุยงานหนักมาตลอด
ค่ะ
กะว่าจะรับราชการจนเกษียณเลยไหมฮะ
ตอนนี้คิดไว้อย่างนั้นนะคะ
โอ้โห ก็อีกหลายปีนะฮะคุณหมอทำงาน
คงอีกไม่กี่ปี
<laughs> โอ้ยังไม่แก่เลย <laughs> แต่ก็ตั้งใจทำงานอย่างนี้พื้นที่เสี่ยงตอนนี้ชินยังฮะ
<laughs> ค่ะ
อยู่แล้วปกติละชิน
ก็เฉยๆค่ะ
แล้วนะครับมีอะไรจะฝากบอกพี่น้องจังหวัดอื่นด้วย พื้นที่คุณหมอเองด้วยฮะ เชิญฮะ ในแง่การทำงานของการแพทย์เนี่ยครับ
ก็ ค่ะ อาชีพแพทย์เนี่ยเป็นอาชีพที่ เป็นประโยชน์สามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ง่ายนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ในโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดหรือโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปหรือเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแม้กระทั่งโรงพยาบาลเอกชนนะคะทุกคนสามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันสามารถที่จะ ช่วยเหลือพัฒนาองค์กรแล้วก็ช่วยเหลือประเทศชาติได้ ไม่ต่างกันค่ะแต่อาจจะต่างกันตรงบทบาทอาจจะต่างกันตรง
ครับ
สถานะอาจจะต่างกันตรงสถานที่ทำงานเท่านั้นเองค่ะ
ครับสมัยนี้เขาบอก เด็กเรียนเก่งๆพ่อแม่จะสะกิดบอกระวังนะเรียนแพทย์โดนเขาฟ้องเดี๋ยวนี้เขาฟ้องเยอะ คุณหมอคิดเรื่องนี้ไหมฮะ
เรื่องนี้นี่คือส่วนใหญ่เรื่องของการฟ้องร้องส่วนใหญ่นี่มันอยู่ที่ ความสัมพันธ์ระหว่างแพทย์กับ ผู้ป่วยมากกว่าค่ะ
ครับ
ถ้าเราตั้งใจจริงที่จะช่วยดูแลรักษาดูแลสุขภาพก็คิดว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยน่าจะลดน้อยลงอะค่ะ
ครับ ครับโอ้โหนะครับขอบพระคุณนะครับคุณหมอครับให้เกียรติร่วมรายการครับขอบพระคุณครับคุณผู้ชมฮะนี่คือ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณหมอดีเด่นชนบทประจำปี 2551 เป็นคุณหมอผู้หญิงไทยคนแรก ที่ได้รางวัลอันทรงเกียรติซึ่งคุณหมอหลายท่านใฝ่ฝันอยากจะได้แต่ว่าความดีต้องทำต่อเนื่องสม่ำเสมอเขาไม่ได้เช็คตัวคุณหมออย่างเดียวครับลงไปสัมภาษณ์ชุมชนไปคุยกับผู้นำกว่าจะให้คะแนนออกมาเนี่ยอันนี้เป็นของแท้ของจริงนะครับนี่คือเกียรติแล้วก็ได้เห็นคุณหมอดีๆซึ่งมีอีกหลายคนในประเทศไทยมีโอกาสเราจะเชิญมาสัมภาษณ์นะครับ ช่วงหน้าข่าวกีฬาไปดูฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เฉือนเอาชนะอาร์เซนอลในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ